หลังจากที่น้องๆนะครับได้เรียนรู้ฝึกทักษะการตัดสินใจนะครับในขั้นตอนที่1ถึง4ไปแล้วนะครับในบทเรียนนี้นะครับเราจะพาน้องๆนะครับไปพบเจอกับสถานการณ์ที่น้องๆนะครับจะต้องใช้ทักษะการตัดสินใจนะครับโดยเราจะยกตัวอย่างมา1สถานการณ์ครับ ขั้นตอนที่1นะครับต้องระบุสิ่งที่ต้องตัดสินใจให้ชัดเจนนะครับยกตัวอย่างสถานการณ์ก็คือนะครับถ้าน้องๆนะครับเรียนจบม.6 แล้วน้องๆนะครับจะเรียนต่อในคณะไหนดีครับ นี่คือตัวอย่างนะครับคำถามที่ใช้ในขั้นตอนที่1ครับ ขั้นตอนที่2นะครับเป็นการระดมทางเลือกครับเป็นการชวนคุยนะครับแบบระดมความคิดกันโดยให้น้องๆนะครับระดมคณะที่สนใจนะครับและคณะที่อยากเรียนให้ได้มากที่สุดครับแล้วลองวิเคราะห์ถึงผลดีผลเสียนะครับของแต่ละคณะครับในขั้นตอนนี้นะครับยังไม่ต้องรีบตัดสินใจนะครับแล้วค่อยๆนะครับตัดคณะที่เราสนใจน้อยออกไปทีละคณะครับให้เหลือคณะที่ชอบจริงๆเพียง3คณะครับจากนั้นนะครับลองตั้งคำถามแบบ what if ครับเช่นคำถามที่1นะครับน้องได้เรียนคณะที่ตัวเองสนใจครับคำถามที่2ครับแล้วน้องจะต้องเตรียมตัวอย่างไรเพื่อให้ได้เรียนคณะนี้ครับคำถามที่3นะครับจะเกิดอะไรขึ้นครับกับชีวิตของน้องๆเมื่อน้องๆเรียนจบแล้วครับซึ่งในขั้นตอนระดมความคิดนี้นะครับไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรถูกครับต่อไปขั้นตอนที่3นะครับขั้นตอนการตัดสินใจครับในขั้นตอนนี้นะครับน้องๆจะต้องระบุสิ่งที่ต้องตัดสินใจให้ชัดเจนครับวิเคราะห์และประเมินผลจากข้อดีข้อเสียของทางเลือกต่างๆครับ โดยหลังจากที่เราเลือกมา3คณะที่เราชอบแล้วนะครับค่อยๆตัดสินใจเลือกคณะที่ชอบที่สุดเพียงคณะเดียวครับจากนั้นนะครับลองถามตัวเองดูนะครับว่า คำถามที่1นะครับการเลือกคณะนี้นะครับช่วยให้น้องๆประสบความสำเร็จตามเป้าหมายใช่หรือไม่ครับคำถามที่2นะครับหากเรียนคณะนี้แล้วนะครับจะมีผลเสียต่อตนเองหรือผู้อื่นหรือไม่ครับและคำถามที่3นะครับการเลือกเรียนคณะนี้นะครับน้องๆซื่อสัตย์ต่อการตัดสินใจของตนเองใช่หรือไม่ครับ แต่ไม่ว่าน้องๆนะครับจะตัดสินใจเลือกทางไหนนะครับย่อมมีผลลัพธ์บางอย่างตามมาเสมอครับน้องๆต้องรับผิดชอบต่อผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นนะครับจากการตัดสินใจของตัวเองด้วยครับ ขั้นตอนที่4นะครับการสะท้อนผลลัพธ์ครับหลังจากที่น้องๆนะครับได้ตัดสินใจแล้วนะครับว่าจะเรียนคณะไหนการสะท้อนผลลัพธ์ด้วยตนเองนะครับหรือจากคุณพ่อคุณแม่คุณครูหรือว่าผู้ปกครองครับจะทำให้น้องๆนะครับได้วิเคราะห์นะครับแล้วก็รู้ถึงข้อดีข้อเสียในมุมมองต่างๆครับและสามารถนำไปปรับใช้ในทุกสถานการณ์ในชีวิตประจำวันหรือว่าในทุกช่วงของชีวิตได้ครับ ไม่ว่านะครับผลลัพธ์จะออกมาเป็นอย่างไรนะครับการสะท้อนผลลัพธ์จากการตัดสินใจที่เกิดขึ้นนะครับก็ถือเป็นบทเรียนอันล้ำค่าครับสุดท้ายนะครับอย่าลืมชื่นชมความกล้าให้กำลังใจและสร้างความมั่นใจในการตัดสินใจของน้องๆนะครับหากผู้ใหญ่นะครับชื่นชมในตัวเขาจะทำให้น้องๆนะครับกล้าที่จะตัดสินใจแม้ว่าจะต้องเผชิญกับเรื่องยากลำบากครับ